โลกภายนอกอาจจะดูสวยงาม อ่อนหวานชดช้อย แต่ความจริงมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นตลอดไปก็ได้นะ อย่างเช่นเนี่ย ก็ลุงบอกว่าปลูกต้นมดยอบนะ หลายๆคนก็จินตนาการว่าต้นมดยอบต้องเป็นต้นที่สละสลวย งดงาม ต้องการการดูแลเอาใจใส่เหมือนนางฟ้า หรือไม่ก็พอออกดอกมา มีผลเยอะแยะ แต่ความจริงตรงกันข้ามครับ ลองดูนะครับ มันแฝงด้วยหนามที่แหลมคม พร้อมที่จะขยุ้มเรา ทิ่มแทงเรา ข้อที่สอง กลิ่นอาจจะดูอ่อนหวาน หอมละมุนละไม มีสรรพคุณที่ดี แต่แมลงหลายๆตัวก็อาจจะไม่ชอบกลิ่นนั้นนะครับ เพราะว่ากลิ่นของเขาถูกสร้างมาเพื่อจัดการกับแมลง ดังนั้นมันจะไม่เหมาะสมกับเรา และอีกอย่างหนึ่งคือรสที่ขมนะครับ การปกป้องตัวเองด้วยความขม มันเป็นเรื่องที่เราจินตนาการไม่ค่อยถึงกันนัก แต่ทุกคนอาจจะจินตนาการว่ามดยอบมันคือความหอมหวาน และอรรถรสที่เลิศเลอ เป็นไม้ที่อยู่ในศาสนา และเป็นเรซินที่ถูกใช้งาน เป็นน้ำหอมเครื่องหอมต่างๆ แต่นี่แหละครับ อย่างที่บอก สิ่งที่เราคิดและจินตนาการมันต่างกันออกไปนะครับ คือหนามที่แหลมคมเนี่ยมันโหดร้ายมากสำหรับเรา ก็คือลุงปลูกต้นมดยอบมานานพอสมควร แล้วก็นานพอที่จะรู้ว่ามดยอบสายพันธุ์ไหนที่มันมีหนาม Commiphora myrrh 5 ตัวไหนที่มันมีความดี แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ซ่อนอยู่ภายใต้เขี้ยวเล็บอันแหลมคมที่เป็นหนามเนี่ย นั่นแหละคือคุณค่าที่แม่งโคตรเจ๋งเลยนะครับ เพราะว่าต้นไม้ที่มันมีหนามเยอะๆเนี่ย ต้นมดยอบที่มันมีหนามเยอะๆเนี่ย มันเป็นความต้องการของมวลมนุษยชาติเลย เพราะว่ากลิ่นมันหอมนะครับ กลิ่นมันหอมและสรรพคุณมันดีนะครับ มันก็แฝงอยู่ มีดีมีไม่ดีก็ผสมปนเปกันไป แต่ด้วยความที่เราเห็นคุณค่าของความเป็นหนามและก็แหลมคม ความขมขื่นของมัน เราก็ดูแลรักษามันแล้วก็ปลูกมันแบบไม่มีอคติ อาจจะเกิดความรักความเอ็นดู หรือสุดท้ายก็คือความเป็นหุ้นส่วนของกันและกันนะครับ คือลุงก็จะปลูกต้นไม้แล้วก็ดูแลต้นไม้แบบใช้วิธีการคือหุ้นส่วนซึ่งกันและกัน หุ้นส่วนกับธรรมชาติ หุ้นส่วนกับต้นไม้ หุ้นส่วนกับผืนแผ่นดินและสภาวะแวดล้อมที่มันมีอยู่ ฉะนั้นการเก็บเกี่ยวผลผลิตในบางครั้งมันก็จะมีเกิดขึ้นกับลุง ลุงก็จะเก็บเกี่ยวผลผลิตเพื่อแบ่งปันในสิ่งที่เราควรจะได้ แล้วก็สิ่งที่เขาจะได้ก็คือเราก็มายืนรดน้ำอยู่นี่ไง ใช่ไหม เราก็คือให้ในส่วนที่เขาต้องการ แล้วก็เอารับมาในสิ่งที่เราต้องการ